หลุด
ไม่อย่าเพิ่งช่างรถเป็นไร
ช่างรถเป็นไร
รถคอหลุดครับ
<laughs>
ต้องซ่อมเดี๋ยวจะไปแหกโค้ง อันตราย
ซิ่งจัดซิ่งจัด อุปกรณ์พร้อม
อุปกรณ์พร้อมมากเลยตอนนี้
<laughs>
ครบทุกอย่าง ซื้อแกงจะแรงได้ไง
อ้าว
เก็บอุปกรณ์
หักเลยครับหักเลย สงสัย
ร้านซ่อมรถตกงานอุปกรณ์พร้อม ได้ที่เดียวที่นี่เลย มาเลย
นะ จะไม่อยู่ละจะไปแล้วเนี่ย
<laughs> จะไปไม่ถึงตลาดซะแล้วคอหลุด
แข่งก็ใช้ได้ต่อจากไปทิ้งนี่เส้นแทงลงไปเราจะเป็นอย่างนี้นี่
ใช้ได้เว้ย
ใช้ได้ครับไม่ต้องซื้อ เอามาจากในปุ๋ยนะครับ จะมาร้อยอย่างนี้
ใช้ได้เลยยอดเยี่ยมมาก
ครับ
ไม่ต้องพึ่งใครเลย
ต้องลงทุน
ที่ช่างนี้นะ รับได้หมดยกเว้นรถสิบล้อ
นี่ครับนี่ครับจะไม่ต้องเสียตังค์
ล้อทำอะไร
นี่ครับใช้ได้จริงๆรู้จัก
ลากว่า
นี่ครับใช้ได้ครับ